นี่เลยค่ะ VG200 เกจวัดสุญญากาศแบบดิจิตอลตัวช่วยสุดโปรของช่างแอร์ค่ะ จอ LCD ขนาดใหญ่ 5 หลัก อ่านค่าได้ง่ายๆ ชัดทุกตัวเลขค่ะ สอบเทียบตามมาตรฐาน NIST ด้วยความแม่นยำบวกลบ 10%ของการอ่านค่า เซนเซอร์ Safe Heat Permittive พร้อมการชดเชยอุณหภูมิอัตโนมัติ เซ็นเซอร์ทำความสะอาดได้ออกแบบมาเพื่อทนต่อแรงดันบวก 400 psi เลือกหน่วยการวัดได้เป็นไมครอน ทอ นิ้วประหลอด หรือมิลลิบาร์ มาพร้อมชุดอุปกรณ์ในแพ็กเกจ VG200 เกจวัดสุญญากาศแบบดิจิตอลของมันต้องมีสำหรับช่างแอร์มือโปรค่ะ สอบถามหรือสั่งซื้อได้เลยที่ Line @APL-Asia ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ